คุณรู้ไหมครับว่าในโลกใบนี้นะมีสารพิษที่แรงกว่าไซยาไนด์มากๆเลยนะและพิษที่รุนแรงที่สุดในโลกนะครับคุณอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้ อันนี้คือ top สี่นะครับสารพิษที่แรงที่สุดในโลกหนึ่งในนั้นคือมาจากกบตัวเล็กๆตัวขนาดไม่เกินห้าเซนนะแต่ว่าพิษเนี่ยรุนแรงมากพิษประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะสามารถฆ่าคนได้มากกว่าเก้าสิบล้านคนนะครับถัดมาก็เป็นพวกสารพิษไมโตทอกซินนะครับอันนี้พบในพวกอาหารทะเลครับมันเป็นแบคทีเรียที่เจริญอยู่ในทะเลมหาสมุทรถ้าเรามีตัวนี้หนึ่งกิโลกรัมนะครับคนก็เสียชีวิตแล้วห้าล้านล้านคนถัดมาไอตัวเนี้ยคือเททานัสนะครับคือเชื้อบาดทะยักนั่นเองจริงๆบาดทะยักเนี่ยน่ากลัวมากนะครับตัวนี้มีหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยคนเสียชีวิตมากกว่าสิบหกล้านล้านคนดังนั้นเนี่ยใครที่โดนแบบพวกโลหะที่มันสกปรกบาดเนี่ยควรจะรีบไปฉีดบาดทะยักส่วนสารพิษที่รุนแรงที่สุดในโลกนะครับนั่นก็คือโบทูลินัมท็อกซินหรือโบท็อกนั่นเองตกใจกันใช่ไหมครับว่าโบท็อกมันเป็นสารพิษที่รุนแรงที่สุดในโลกคือปริมาณหนึ่งกิโลกรัมของโบท็อกเนี่ยสามารถทำให้คนเสียชีวิตเนี่ยคือคนทั้งโลกเนี่ยไม่พอ <laughs> แต่โบท็อกที่เราเอามาใช้นะครับมันเจือจางมากๆ